หน้า ห้าสิบหก กันเลยนะครับสำหรับแบบฝึกหัดของป .หนึ่ง New Say Hello หนึ่ง นะครับ ในส่วนที่เป็น Workbook คำสั่งบอกว่าอะไรครับ บอกว่า play a game นะครับ play แปลว่าเล่นนะครับ นี่คือคำอ่านนะ ตัวสีเหลืองนี่คำอ่าน ตัวสีเขียวนี่คำแปล play a game ก็คือเล่นเกม นักเรียนจงมาดูคำสั่งนะ นี่คุณครูแปลคำสั่งให้มาแปลไว้ตรงนี้ครับนี่นะครับคำคำแปลนะคำแปลของคำสั่ง draw a doll นะครับ draw แปลว่าวาดนะครับ จงวาด D O L L doll แปลว่าตุ๊กตานะครับ a hat นะครับ ให้วาดวาดหมวก a balloon นะครับ ให้วาดลูกโป่ง a pen นะครับ ให้วาดปากกา and a ball นะครับ ให้วาดลูกบอล ลูกบอลหรือลูกฟุตบอลก็ได้นะครับนะ in the square ลงในสี่เหลี่ยมอ่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับนะ square นี่แปลว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส ลงในสี่เหลี่ยมนะครับ แล้ว listen ให้ฟังนะครับ listen ให้ฟัง ฟังอะไรครับ ฟังคลิปเสียงนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปเสียงให้ฟัง and และ put a cross put a cross ก็คือทำเครื่องหมายกากบาทนะครับนะทำเครื่องหมายกากบาทอย่างนี้ on the picture ลงบนภาพ ถ้าใครทำได้เสร็จก่อนทำได้เร็วนะครับ ก็จะพูดว่า bingo นักเรียนเคยเห็นเขาเล่นบิงโก้กันไหมครับนะ ตามตลาดนัดหรืออะไรต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะเปิดคลิปเสียงนะครับ และคุณครูก็ช่วยนักเรียนนะครับ คือเขียนมาให้แล้วนี่นะครับ คลิปเสียงจะพูดว่า a hat พอคลิปเสียงพูดว่า a hat นะครับ เราก็ไปกากบาทที่หมวกเลยครับ รีบดูว่าหมวกอยู่ตรงไหนอ่าเดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเขาให้วาดรูปตุ๊กตาเห็นไหมครับนี่ตุ๊กตานี่คือคุณคุณครูอ่าไม่ได้วาดนะครับ แต่คุณครูก๊อปมาจาก Google มาวางให้นะ เพราะในหนังสือไม่มีนะครับนะ มันจะเป็นพื้นที่ว่างๆไว้นะครับ ให้นักเรียนวาดลงไปนะครับ แต่คุณครูไม่ได้วาดคุณครูนำมาแปะไว้ หมวกก็เหมือนกันนะครับนะ คุณครูก็นำจาก Google มาแปะไว้หนังสือนักเรียนจะเป็นภาพว่างๆให้นักเรียนวาดหมวกลงไปก่อนนะ ปากกาก็เหมือนกันในวาดลงไป นักเรียนวาดตรงไหนก็ได้นะ ไม่จำเป็นว่าต้องวาดตามช่องตามคุณครูนะครับ ให้วาดตามช่องที่ว่างๆนะครับนะสามช่องนี้ว่างหมดเลยนะแล้วก็ลูกบอลนะลูกโป่งนะครับ นี่ลูกโป่งก็วาดลงไป ลูกบอลนะครับ จะเป็นฟุตบอลหรือลูกบอลธรรมดานี่นักเรียนก็วาดนี่นี่คุณครูนำมาแปะไว้นะครับ ซึ่งในหนังสือไม่มี โอเคพอครบหมดทั้งเก้าช่อง นักเรียนก็รีบกากบาทนะครับ เสียงจะบอกว่า a hat นักเรียนก็กากบาทเลยนะครับ a hat พอ a yo-yo นะครับ นักเรียนก็กากบาทเลยนะครับ a yo-yo A doll นะครับนักเรียนก็กากบาทเลยนะครับ A doll doll แปลตุ๊กตา นี่คือตุ๊กตานะลูกนะ ไม่ใช่รูปคนนะครับ ลูกตา ตุ๊กตา A balloon นะครับ ลูกโป่งนะครับ คุณครูไม่ได้แปลให้นะ นักเรียนต้องแปลได้นะครับ A ball นะครับ ลูกบอลนะครับ กากบาทเลย A teddy bear นะครับ นักเรียนก็กากบาท a teddy bear เลย A cat นะครับ นักเรียนก็กากบาทแมวเลย A bird นะครับ นักเรียนก็กากบาทนกเลย A pen นะครับ นักเรียนก็กากบาทปากกา เพราะฉะนั้นใครกากบาทได้เร็วและกากบาทได้ถูกคนนั้นก็บิงโกเพราะฉะนั้นมาฟังเสียงกันดีกว่าครับ
C D Script sixty-nine for Workbook. Activity five. Play a game.
Draw a doll, a hat, a balloon, a pen, and a ball in the square. Listen and put a cross on the pictures.
Bingo! A hat. A yo-yo. A doll. A balloon. A ball. A teddy bear. A cat. A bird. A pen.
โอเคนะครับเก้าภาพเก้าคำศัพท์ เพราะฉะนั้นพอเสียงที่คุณครูในห้องเรียนเปิดนักเรียนฟังว่า a hat นักเรียนก็รีบกาเลยนะครับที่หมวก ใครกากาได้ถูกบทกาได้ไวคนนั้นก็บิงโกนะครับ เคยเล่นไหมครับเกมนี้ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จบหน้า ห้าสิบหก นะครับนะขอให้นักเรียนสนุกสนานกับเกมนะครับ กับคุณครูประจำชั้นนะครับ อันนี้คุณครูอภินันท์นำมาแนะนำให้เฉยๆนะครับ ไปหน้า ห้าสิบเจ็ด ครับ
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.